วันนี้ลองทำปลาทับทิมน้ำแดงครับ สวัสดีครับลุงน้ำทำครัวกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในห้องครัวที่พร้อมกับสาระความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอาหารที่เราทานและก็เมนูง่ายๆที่ไม่ต้องเป็นเชฟก็ทำกันได้นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆมาแบ่งปันให้กันนะครับ สำหรับวันนี้เราปลาทับทิมมาขึ้นเป็นอาหารเหลาสักเมนูหนึ่งสักครู่เดียวครับ สำหรับเมนูวันนี้นะครับเมนูน้ำแดงปกติเรามักจะได้ยินว่าใช้ปลาทะเลซะส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นปลากระพงหรือปลาเก๋านะครับแต่วันนี้เราลองเอาปลาน้ำจืดปลาทับทิมครับปลาเศรษฐกิจของไทยมาลองทำเป็นเมนูน้ำแดงกันบ้างวันนี้ลองทำปลาทับทิมน้ำแดงครับ สำหรับเมนูปลาทับทิมน้ำแดงนะครับก็มีองค์ประกอบค่อนข้างจะเยอะแยะหลายอย่างรายละเอียดค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับจะเห็นว่าตอนนี้ทุกอย่างเต็มโต๊ะลานตาไปหมดเลยทีเดียวเรามาเริ่มกันที่องค์ประกอบการทำเครื่องปรุงกันก่อนดีกว่านะครับเริ่มกันที่ ซีอิ๊วเลยครับซีอิ๊วขาวนะครับมีซีอิ๊วขาวใช้ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับซีอิ๊วดำก็อีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็น้ำมันหอยใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเช่นกัน ซอสปรุงรสก็อีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วนอกนั้นยังมีเหล้าเฉาชิงครับก็อันนี้ผมใช้ประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำมันงาครับอันนี้ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ยังมีน้ำตาลนะครับน้ำตาลทรายอีกประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็พริกไทยขาวครับอีกประมาณปลายช้อนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นส่วนที่จะมาทำเป็นน้ำซอสเครื่องปรุงนะครับสำหรับผัดตัวน้ำแดงนะครับเรามาดูส่วนประกอบต่อไปครับ ในส่วนต่อมานะครับก็มีหมูสับ ขิงซอย เห็ดฟางซอย แล้วก็กระเทียมสับนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือส่วนประกอบเริ่มต้นของการทำซอสน้ำแดงนะครับเรามาดูองค์ประกอบสุดท้ายของการทำซอสน้ำแดงครับ ในส่วนนี้นะครับก็มีผักบุ้งครับซึ่งจัดการซอยเป็นท่อนเล็กๆเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีน้ำสต๊อกไก่ครับแล้วก็เห็ดหอมนะครับ แป้งข้าวโพดผสมน้ำนะครับเพื่อที่จะทำให้น้ำแดงของเรามีความเหนียวขึ้นนะครับและอย่างสุดท้ายนะครับก็คือ พริกแดงชี้ฟ้าครับ ซึ่งพริกแดงชี้ฟ้าก็จะเป็นส่วนที่มาเพิ่มรสชาติจัดจ้านให้กับเมนูปลาทับทิมน้ำแดงของเรานะครับมาดูส่วนสุดท้ายตัวปลาทับทิมครับ สำหรับปลาทับทิมนะครับนี่ก็ปลาทับทิมหนึ่งตัวเช่นเดิมนะครับจัดการเอากระดูกและก็ก้างออกเรียบร้อยแล้วนะครับแล่เป็นชิ้นเล็กๆเพื่อที่จะพร้อมสำหรับการทอดนะครับซึ่งก็ประกอบด้วยเกลือนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคลุกกับปลาทับทิมเพื่อลดความคาวนะครับแล้วก็มีแป้งข้าวโพดที่จะมาคลุกกับปลาทับทิมก่อนจะเอาไปทอดด้วยเช่นกันนะครับเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำน้ำซอสกันก่อนเลยครับ เรามาเริ่มผสมเครื่องปรุงรสต่างๆกันเลยนะครับที่จะทำน้ำแดงนะครับเริ่มกันที่ซีอิ๊วขาวครับซีอิ๊วขาวนี้ก็หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับใส่ทุกอย่างลงไปครับ แล้วก็มีซอสปรุงรสอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกไทยขาวครับอีกประมาณปลายช้อนนะครับจากนั้นก็มีน้ำมันงาครับอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เหล้าเฉาชิงอีกสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ น้ำมันหอยครับอันนี้ก็หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ และสุดท้าย เติมซีอิ๊วดำนะครับซีอิ๊วดำอาจจะใส่ไปสักนิดหน่อยก็พอนะครับอาจจะไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดำเกินไปนะครับ เมื่อเราคนทุกอย่างจนเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาตั้งกระทะเริ่มทำน้ำแดงกันเลยครับ ตอนนี้น้ำมันในกระทะเริ่มร้อนแล้วนะครับ เราเจียวกระเทียมกันก่อนเลยครับ เราเจียวกระเทียมให้หอมสักครู่นะครับแล้วก็ตามด้วยหมูสับเลยครับ เมื่อเราผัดหมูสับได้สุกพอประมาณนะครับก็ตามด้วยขิงซอยเลยครับ จากนั้นก็เห็ดฟาง และต่อมาก็เห็ดหอมครับ เมื่อทุกอย่างเริ่มสุกดีแล้วนะครับก็ใส่ซอสปรุงรสที่เราเตรียมไว้เลยครับ ช่วงนี้เราลดไฟให้อ่อนลงนิดนึงนะครับเพื่อที่ว่ากระทะจะได้ไม่ร้อนเกินไปครับหลังจากนั้นตามด้วยน้ำสต๊อกไก่ครับ เมื่อทุกอย่างเริ่มเดือดแล้วนะครับใส่ผักบุ้งได้เลยครับ เมื่อผักบุ้งเริ่มช้ำดีแล้วนะครับก็ใส่น้ำแป้งข้าวโพดได้เลยครับการใส่น้ำแป้งข้าวโพดนะครับเราต้องค่อยๆใส่น้ำแป้งข้าวโพดไปทีละนิดนะครับและในขณะที่ใส่แป้งข้าวโพดเข้าไปก็ต้องคนไปด้วยเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเวลาน้ำแป้งข้าวโพดลงไปเนี่ยมันจะเหนียวตัวขึ้นมาถ้าหากว่าไม่คนเดี๋ยวมันจะเกาะตัวกันเป็นก้อนนะครับเพราะฉะนั้นคนไปช้าๆครับแล้วก็เทลงไปช้าๆ เราก็จะได้ซอสน้ำแดงของเราค่อยๆเหนียวขึ้นมาเรื่อยๆครับหลังจากที่ซอสน้ำแดงเหนียวขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับสุดท้ายก็ใส่พริกแดงชี้ฟ้าครับ หลังจากที่ใส่พริกแดงชี้ฟ้าลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับซอสน้ำแดงของเราก็เป็นอันเสร็จสิ้นสมบูรณ์ครับเราพักซอสน้ำแดงของเราไว้ก่อนนะครับแล้วช่วงนี้มาเตรียมปลาทับทิมกันครับ สำหรับปลาทับทิมนะครับก็เช่นเคยครับก่อนที่เราจะไปทอดเราจัดการคลุกปลาทับทิมกับเกลือก่อนเพื่อลดความคาวของตัวปลาครับ และหลังจากนั้นก็ไปชุบกับแป้งข้าวโพดครับ เรามาชุบเนื้อปลาทับทิมกันเลยครับ เมื่อเราได้เนื้อปลาทับทิมที่ชุบกับแป้งเรียบร้อยแล้วเรามาตั้งน้ำมันกันเลยครับ ตอนนี้เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับทอดปลากันเลยครับ เราจะใช้เวลากับการทอดปลาสักพักหนึ่งนะครับเพื่อให้ได้เนื้อปลาที่เหลืองเกรียมกรอบอร่อยนะครับเขาบอกว่าเหลืองเกรียมเกือบไหม้นะครับจะเป็นปลาทอดที่มีความอร่อยน่าดูเลยทีเดียวก็รอแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้เราได้เนื้อปลาที่เหลืองเกรียมเกือบไหม้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเอาเนื้อปลาออกจากกระทะได้เลยครับ เราได้เนื้อปลาทอดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจัดจานกันได้เลยครับ เราเริ่มต้นด้วยการรองพื้นกันก่อนเลยครับซอสน้ำแดงที่ทำมาเรียบร้อยแล้ว ลงไปได้เลยครับ กระจายให้ทั่วๆนะครับ หลังจากนั้นวางปลากันได้เลยครับ เมื่อวางปลาเรียบร้อยแล้วราดซอสน้ำแดงที่เหลือด้านบนเลยครับ แล้วก็ประดับด้วยยอดขึ้นช่ายด้านหลังครับ ปิดท้ายด้วยต้นหอมนะครับ และพริกแดงครับ เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้ครับปลาทับทิมน้ำแดงครับเมนูง่ายๆขึ้นอาหารเหลาเลยทีเดียวนะครับสำหรับปลาทับทิมปลาเศรษฐกิจของไทยครับก็ลองทำกันดูครับเมนูนี้ก็ทำไม่ยากเช่นกันนะครับรายละเอียดค่อนข้างเยอะนิดนึงเพราะว่าเครื่องปรุงของน้ำแดงนี้ค่อนข้างจะหลากหลายแต่ก็ให้ความรู้สึกเป็นอาหารเหลาชั้นดีเลยทีเดียวนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับหวังว่ารายการนี้จะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยชอบหรือไม่ชอบยังไงเขียนคอมเมนต์พูดคุยแนะนำรายการกันได้นะครับ แล้วก็พบกับลุงน้ำทำครัวได้ใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ ป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่และก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆมาแบ่งปันให้กันนะครับ เมนูอาหารเหลาเลยทีเดียวนะครับ ก็พบกันใหม่ครับขอให้ทุกท่านมีความสุขและสุขภาพดีกันลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ